สี่สิบแปด Car นะครับ ตั้งอยู่บนถนนเกษตรนวมินทร์นะครับ วันนี้จะมาเสนอรถ Proton Gen ทู นะครับ เครื่อง พันหกร้อย ห้า ประตู ปี สองพันสิบเอ็ด สีขาว นะครับ ตัวนี้เป็นระบบเบรก เอ บี เอส กระจกไฟฟ้านะครับ เบาะหนัง นะครับ แล้วก็มีพวงมาลัย Power Amp นะครับ Multi Function พร้อมนะครับ Central Lock ไมล์ดิจิตอลนะครับ ตัวนี้ มีวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม มี อุปกรณ์ภายในครบครันนะครับ ไฟตัดหมอกก็มีนะครับผม สปอยเลอร์หลังล้อแม็กกันสาดครบชุดนะครับ ตัวนี้ สี่สิบแปด Car เสนอขายในราคา สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ยังไงถ้าสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ สี่สิบแปด Car ถนนเกษตรนวมินทร์เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สี่ เก้า สาม เก้า ศูนย์ แปด หก สาม สอง แปด เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ